เสียงหายหน่อยเนาะบ่มีพี่พี่พี่เลยเนาะ มันมันดังได้ยังมือไว้
โอ้ยดังมันสิเป็นเดือนแล้วเด้
โอ้นี่อยู่สันบูบ่ขาด <laughs> สวัสดีครับวันนี้มาพอครับ หนึ่งจุดเก้า สองพันยี่สิบ ที่แรกว่าที่มาแก่อ่าแก่รอด้วยนาแล้วก็แก่เผาตกสองสางนะครับบานที่นี่เทอร์โบมีเสียงเทอร์โบมีเสียงบานก็เลยเบิ้งอ่าสรุปเป็นใบฝาดครับใบเทอร์โบฝาด คือโบฝาดขาก็เลยเปลี่ยนโบไปนํเป็นโบแถ่ถอดครับโบแถ่ถอดแล้วสิลองใส่แล้วก็ติดตั้งว่าจะมีเสียงบ่
ในส่วนของเทอร์โบนะครับผมนี่ถอดออกมาแล้วนี่ก็คือตัวเก่านะครับผมใบฟาดกันเห็นๆเลยนะครับผมส่วนลูกใหม่นะครับผมใบสวยๆเลยนะครับผมเป็นเทอร์โบแท้ถอดนะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการประกอบให้ลูกค้ากันเลยนะครับผมในส่วนของชุดแก้ตกท้องช้างนะครับผมนี่ช่างเรือก็กำลังทำการประกอบอยู่นะครับผมกำลังใกล้จะเสร็จแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับผม
หลังจากติดตั้งเทอร์โบเรียบร้อยอ่าใส่แก่เผายันแล้วก็แก่อ่าเผาตัวสั่งแล้วก็มาลองกับลูกค้าครับเสียงหายหน่อยเนาะบ่มีพี่พี่พี่เลยเนาะ มันมันดังได้ยังมือไว้
โอ้ยดังมันสิเป็นเดือนแล้วเด้
โอ้นี่อยู่สันบูบ่ขาด <laughs> ถ้าใบมันฝาด
ขี่ ไปขอนแก่นไปขอนแก่นกลับมากลับมาทางสุรินทร์มาทางผีขากลับนั่น ขากลับมันแล่นมาหกร้อยโลพุ่นเด้
ครับ
พอแล่นมาเบิ่งงานอยู่หน้าด่าน
อืมแต่กระดังจังซี่สุดทางเลย
แม่นดังที่สุดทางเลย
โอ้
ใครอยู่มันบ่เป็นหยังนำทาง
ครับ
แล่นแรงพร้อมเด้
อืม
มีแต่ร้อยร้อยยี่นะยืนเพื่อน
ครับโอ้ เกียร์เกียร์นี่ก็เขาง่ายกว่าเก่าหน่อยเนาะ
เขาไงครับเขา
ครับผม
บ่ได้บังคับปานใดนะ
เกี่ยวกับคาร์ดนำหลายส่วนหนึ่งอาจจะอาจจะส่วนอะไรอาจดังๆอาจจะเรียกคาร์ดนะผมว่า คาร์ดอาจจะใหม่
มันมัน บ่บ่ได้เรียกแค่ว่ามันแบบว่า แล่นไปแบบเหยียบกดแห้งนะมันตัดรอบ ตัดรอบไปเบิดเลยนะ
อืม ครับ
ตัดรอบตัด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 ไปเลยแบบซับจังซี่ล่ะ ตัดรอบอันนี้แห้งหลายมันมันมันแบบว่ามัน คามันคาธรรมดาเนาะ
ครับคาร์ดเดิมครับวีสันเดียวอะบ่แข็ง
แบบมันขึ้นไวรอบมันขึ้นไวจัดจังซี่นะคาดใหม่
โอ้
ไอ้ยโบนบ่ขาดบ่แตกนำทาง
อืม ถ้าแตกนี่คือเรียบร้อยแล้วขับต่อบ่ได้ถ้าขาด เครื่องอาจจะลั่นได้
มันอันนี้ว่ามันเป็นตั้งแต่พุ่นแล้วว่าจะเอาเขามามันบ่มีเวลาจักเทื่อ
ครับ
นี่ก็เลยว่ามันจะลงไปแล่นงานละก็เลยเอามาเฮ็ดไว้ให้เขา
อืม ครับผม โอ้เขาซื้อไปห้าเสียงกันอย่างนี้ด้วย